สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ วันนี้แหม่มลดาจะมาชวนทำวุ้นเจกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ซื้อวุ้นสำเร็จรูปมานะคะ แบ่งผงวุ้นออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเติมน้ำลงไปหนึ่งถ้วย อีกส่วนหนึ่งเติม กะทิลงไปนะคะ ใส่เกลือในส่วนที่เป็นกะทิด้วยค่ะ คนวุ้นให้ละลายนะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ จากนั้นก็นำไปต้มให้เดือดนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ นำส่วนผสมที่เป็นวุ้นกับกะทินะคะ มาเทใส่แม่พิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปต้มในส่วนที่เป็นวุ้นค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนวุ้นเริ่มเดือดนะคะ เราก็นำไปเทบนส่วนผสมที่เราเทเอาไว้ในตอนแรกนะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็แกะแม่พิมพ์ออกมาได้เลยนะคะ ก็จะได้วุ้นเจสวยงามแบบนี้ค่ะ เทศกาลกินเจปีนี้แหม่มลดาก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขรวยๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะคะ